สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็มาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับตอนที่แล้วนะครับที่ก้านกล้วยได้โดน งวงแดงเนี่ยเตะฤทธิ์สีดวงทวารเกือบแตกนะ <laughs> ทำให้ก้านกล้วยนี่ของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเดือดดาลขึ้นเป็นผิดปกตินะครับนี่ฉะนั้นคราวนี้นี่ผมก็เลยต้องหาที่ว่างนะครับเราวาดต่อเนื่องเลยนะครับโดยการวาดทรงกลมนะครับแล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้น balance นะครับแล้วก็วาดงวงอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ สำหรับก้านกล้วยร่างนี้เป็นร่างที่ไม่ธรรมดานะเพราะว่ามันสดสดร้อนร้อนเลยนะครับหลังจากที่โดนเตะฤทธิ์สีดวงทวารเข้าไปเนี่ยก้านกล้วยถึงกับปี๊ดแตกนะครับตอนนี้ก็เลยโดนร่างทรงของยายแก่เข้าสิงนะครับนั่นก็คือยายแก่เทอร์โบนั่นเองนะครับ <laughs> นี่ลักษณะตาก็จะแหลมๆเฉียวๆอย่างนี้เลยนะครับไอ้และคิ้วนะครับจากที่ก้านกล้วยคิ้วหนาๆนะมันก็จะบางลงนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องมีตรงนี้หน่อยครับ เป็นเส้นเลือดขึ้นตรงหว่างคิ้วนะครับ <laughs> แล้วก็ตา ลีๆเล็กๆโอ้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก้านกล้วยมันจะดูดุขึ้นทันทีครับ เสร็จแล้วเราก็ มีเอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์ของโอคารุนร่างยายแก่เทอร์โบนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ปาก เดี๋ยววาดโค้งก่อนครับ ไม่งั้นมันจะครอบหน้ากากตรงปากไม่ได้ จากนั้นเราก็ ถ้าใครเคยวาดโอคารุนในช่องผมแล้วก็จะเข้าใจดีครับตรงนี้คือปาก มันจะเป็นหน้ากากปิดปากครับ นี่ฉะนั้นก้านกล้วยผมก็เลยปิดมั่งนั่นเองครับเนี่ย การที่ก้านกล้วยของผมมันเป็นกลายเป็นร่างนี้นี่เพราะว่าเตรียมจะสู้กับเจ้างวงแดงนะ <laughs> เป็นการแก้แค้นนะครับ พอตอนนี้ช่องผมนี่กำลังสนั่นนะครับ กับการที่มีศึกช้างชนกันนั่นเอง <laughs> งานนี้นี่คือพลาดไม่ได้นะครับ นี่ไม่ใช่เป็นการ collab เรื่องกันครับแต่ว่าเป็นการระเบิดพลังนะ <laughs> และนี่คือซี่ฟันนะจัดไปครับ ถ้าดูช่องผมเจ้าตัวโอคารุนก็จะ แบบนี้เลยครับเหมือนกันเปียบ แต่นี่เป็นเวอร์ชั่น เข้าทรงของก้านกล้วยนะ <laughs> นี่ แล้วเราก็เติมซี่มันอย่างนี้ครับ ค่อยเติมไปครับ กลมๆโค้งๆโค้งๆไป อันนี้ผมก็จะโค้งรัวละ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปค่อยๆเล็มนะยิ่งค่อยๆเล็มจะยิ่งสวยนะ ส่วนผมจะไม่ค่อยเล็มนะเพราะว่ามันขี้เกียจนะ <laughs> สายลวกนี่ก็ไม่ต้องเล็งนะครับนี่จัดเลยครับนี่ เสร็จแล้วเราจะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็วาดทรงหัวเลยครับนี่หัวประมาณนี้ แล้วก็มีใบหูนะครับ ใบหูนี่ผมก็จะ วาดให้เหมือนกับไอ้ตรงเสื้อของโอคารุนนะครับที่มันจะสยายแล้วก็เป็นปีกค้างคาวนะครับ หูของก้านกล้วยเวอร์ชันนี้ก็จะกลายเป็นปีกค้างคาวทันที ฟึบเนี่ย <laughs> โอ้โหดูครับ อย่างกับราชาราชัน อย่างเฟี้ยว เดี๋ยวใบหูตรงนี้ผมวาดอย่างนี้ดีกว่านี่ให้มันเหมือนเขาควายนะครับ เดี๋ยวลบก่อน นี่จะได้ดูเท่ๆ โอ้โห มันเหมือนกับ มันเหมือนกับมันเหมือนก้ามปูเลยอะ <laughs> หูสองข้างเหมือนก้ามปูเลย โอเค แล้วตรงนี้คือทรงผมนะทรงผมก็จะเนี่ยกลายสภาพเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นทรงผมคล้ายกับผมของโอคารุนนะนี่ ไม่อยากจะเชื่อนะว่าก้านกล้วยก็โดนใจเทอร์โบเข้าสิงนะ <laughs> เพื่อทำการต่อสู้กับเจ้างวงแดงโดยเฉพาะเลยนี่ผมก็จะไปริ้วๆเส้นๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเติมตรงนี้ให้ชัดเลยนะครับมันจะมีลายตรงหน้าตรงตาครับบริเวณตานี่แบบนี้เลย อย่างเฟี้ยว แต่ก้านกล้วยเวอร์ชันนี้จะไม่มีงานะครับเพราะว่าก้านกล้วยเวอร์ชันนี้นี่เวลาโดน ยายแก่เทอร์โบเนี่ยเข้าสิงเนี่ย อันทะไข่หรือปองไอ้ลูกป๋องแปงนี่มันหายไปนะ <laughs> พอลูกป๋องแปงหายไปเนี่ยโดยมากแล้วส่วนใหญ่ช้างเนี่ยก็จะ ถ้าเป็นช้างตัวผู้จริงๆก็จะมีงายาวนะครับแต่ว่าสำหรับก้านกล้วยร่างนี้นี่งาจะสั้นนะหรือไม่มีเลยนะเพราะว่าโดนหน้ากากบังนั่นเองมันก็จะกลายสภาพเป็นประมาณอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้คือก้านกล้วยเวอร์ชันจินตนาการนะ นี่แล้วว่าสัดส่วน anatomy นี่ประมาณนี้นะครับ ขาโดนบังช่างหัวมันนะเพราะว่าที่มันก็ได้แค่นี้แหละแล้วก็วาดหาง ในเฮ้หางก็เหมือนกับทรงผมเลยครับหยีๆหย่อยๆ โคตรเท่นี่เป็นไงเล่า แล้วก็มีเล็บเท้า โอ้โหผมเห็นหน้าตัวนี้แล้วเหมือนเจ้าสติ๊ดเลยว่ะ <laughs> อันนี้คือร่างของโอคารุนร่างยายแก่เทอร์โบหรือว่าเจ้าสติ๊ดกันแน่วะเนี่ย <laughs> โอ้โหเหมือนสติ๊ดมากกว่าแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อเติมสายฟ้าให้ไปครับ นี่ เผื่อจะดูคล้ายกับโอคารุนนะ แต่ผมดูหน้าแล้วเหมือนเจ้าสติ๊ดมากกว่าว่ะ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็โคตรเท่ มาผมตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วผมดันลืมนะ สิ่งที่ทำให้ไอ้หน้าตาของก้านกล้วยเวอร์ชันโอคาลุนเนี่ยมันดันไปเหมือนเจ้าสติ๊กเพราะว่าผมลืมใส่แว่นนั่นเองนะ <laughs> นี่ผมเติมแว่นเลยดีกว่าผมตัดสินใจเติมแว่นนะเพราะว่ามันจะได้หน้าตาไม่เหมือนเจ้าสติ๊กนะ เนี่ยเติมแว่นเลยครับ เบิร์นผมวาดสเก็ตแล้วลืมนะแต่ว่ามาเติมตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะ โอ้โหงี้ค่อยเหมาะหน่อยนะแต้มนีออนเขียวประเดิมพลังชนิดใหม่ของก้านกล้วยช้างก้านกล้วยมีคุณสมบัติพิเศษเปลี่ยนสีตามร่างที่สิงเข้ามาได้ตอนนี้คือพลังของนีออนส้มแต้มแดง103เพิ่มความเดือดดาลคมคูศัตรูละเลงสีเทา602ใช้ระบายอย่างประหยัดที่สุดสายฟ้าฟาดด้วยนีออนเหลืองแสงสะท้อนของนีออนเนี่ยมันสวยจริงสีผิวเปรี้ยวด้วยสีเนื้อ408 blend ให้เนียนด้วยสีทราย401อย่างอ่อนๆโปะโบ๊ะสีร่างทรงให้ดุดันด้วยสีเขียว202เหมือนซอมบี้เฉดเงาม่วง702โคตรเฟี้ยวสุดๆลงนำเสร็จนี่มันก้านกล้วยร่างผียายเทอร์โบหรือโอคารุนร่างช้างวะเนี่ยโอ้โหจะยังไงก็ช่างแต่เหมือนสติ๊ดใส่แว่นว่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว